สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เรากำลังเดินขึ้นเขากันค่ะเพื่อนๆ ดูว่าใครเดินก่อนแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ หลังจากไปปีนเขามา ก็มาปีนทดสอบค่ะว่ายังแข็งแรงอยู่หรือเปล่า ตามมาขึ้นเขาด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ขึ้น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 เขาขึ้นเขา สู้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  <laughs> ยังไม่กินอาหารก็เลยกินหญ้านอร์เวย์ไปก่อนค่ะ ไปไกลเลยค่ะ วันนี้มีเอ่อเพื่อนเดินด้วย นู่นค่ะเพื่อนๆ ไปไกลมากเลยค่ะ มัวแต่เอาเอาอาหารมาให้นกอยู่ แกก็เลยไป นี่ค่ะ อาหารที่ให้นกค่ะ เป็นขนมปัง เมื่อกี้ก็เอาไปห้อยไว้ที่ต้นไม้ส่วนที่เหลือเดี๋ยวจะหาที่ห้อยอีกค่ะ ขนมปังเอามาให้นกค่ะ ให้นกมันกิน อุ้ย อันนี้มันมันนั่นน่ะ ให้นกให้หนู เดี๋ยวมันหิวมันก็มากิน อาหารที่มันเป็นเศษนะคะ มันเหลือ อุ้ย เอ้ย เอาเชิญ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 หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ดูป่าไม้เขาเขียวขจีและต้นงามๆน่าเดินมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เย็นแล้วนะคะเนี่ยสองทุ่ม ยังสว่างอยู่เลยค่ะ <laughs> ยอมแพ้ <laughs> ลงเขาเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ยอมแพ้ สู้ยายเพ็ญไม่ได้ ยายเพ็ญปีนเขาเก่งค่ะ นี่ก็ขาลงค่ะเพื่อนๆ สวนบ้านเล็กๆเล็กๆข้างอ่าข้างข้างๆนี้ก็คือเป็นบ้านพักร้อนค่ะ พักร้อนในเมืองค่ะเพื่อนๆ กลางใจเมืองเลยค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ แต่ละสถานที่เขาทำได้สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ เขาดูแลอย่างดีเลยค่ะ พักร้อนกลางเมืองเป็นบ้านหน้าร้อน ปลูกทั้งอันนี้ก็เป็นมันฝรั่งค่ะ ทั้งดอกไม้มันฝรั่งผักต่างๆ แล้วนี่ก็ฟักทองค่ะเพื่อนๆ ดอกออกเต็มเลยค่ะ ผักชีค่ะ ผักชีกุหลาบมะเขือเทศ โอ้ มีเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ ตลอดเส้นทางเส้นนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เขามีผักมีดอกไม้เขียวไปหมดเลยค่ะ ดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ นู่นก็มีคนดูแลอยู่ค่ะ อันนี้ก็ต้นเบอร์รี่ค่ะ เยอะ แต่ละบ้านก็ทำสวย น่าซื้อนะคะเพื่อนๆ น่าซื้อมากเลยค่ะ เป็นบ้านพักร้อน โอ้เขาจัดสวย น่ารัก โอ้ ทั้งต้นไม้ ทั้งผัก ทั้งดอกไม้ เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ บ้านพักหน้าร้อนกลางเมืองค่ะ แล้วมองลงไปนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้ขาลงค่ะ หลังจากไปทดสอบมาว่าเรายังมีพลังอยู่หรือเปล่า หลงทางค่ะเพื่อนๆ <laughs> แกเข้าป่ามา หลงทาง หาทางลงไม่เจอค่ะเพื่อนๆ ทำไมดี กินผลไม้ป่าดีไหมคะ ผลไม้ป่าเห็ดค่ะ แต่เห็ดแกไม่กิน ผลไม้แกกินอยู่ค่ะ เอาเดินทางไหนแล้วทีเนี้ย หลงทางค่ะเพื่อนๆ <laughs> เดินกลับไปทางเก่า เริ่มต้นใหม่ค่ะ <laughs> ยืนรอตั้งนานคิดว่าหลงป่าไม่หลงค่ะเพื่อนๆ โผล่มาแล้วค่ะ โผล่มาแล้วค่ะ